นี่มีทั้งตัวอ่อนและตัวแก่นะครับปลวกใหญ่แล้วก็ ยังมีอีกสามหัวนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักตกปลาทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้นะครับ เ, เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาตกปลานะครับ ผมมีนะครับสูตรเหยื่ออีกสูตรเหยื่อหนึ่งนะครับ ส่วนผสมเขาเรียกว่าส่วนผสมดีกว่านะครับ ส่วนผสมที่จะทำให้ ปลาในหมายธรรมชาตินั้นนะครับ เข้ามากินเหยื่อได้ดีที่สุดนะครับ ก็ หลักๆที่ที่เคยบอกไปนะครับ ส่วนผสมต่างๆ และสูตรเหยื่อต่างๆนะครับ มันก็มีการพลิกแพลงนะครับ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ ไม่ตายตัวนะครับ แต่วันนี้นะครับก็มีอีก ส่วนผสมหนึ่งนะครับ เป็นส่วนส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เพื่อเอามาทำการตกปลานะครับ ในหมายธรรมชาติ โอเค หลายๆท่านนะครับ คงจะสงสัยแล้วว่าส่วนผสมนั้นนะครับ มันคือส่วนผสมอะไรนะครับ วันนี้ ผมนะครับเตรียมเอามาไว้เพื่อให้นาๆได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา มารับชมนะครับ ขั้นตอนนะครับในการหานะครับ แล้วก็ ขั้นตอนการผสมในการตกปลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาส่วนผสมก่อนนะครับ เจอแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายและอัดวิดีโอไว้ให้นาๆได้รับชมกัน ถ้าอยากรู้ว่าส่วนผสมนั้นคืออะไรนะครับ ยังไงก็เชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
โอเคครับนะนะตอนนี้ผมก็ได้ปลวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มีทั้งตัวอ่อนและตัวแก่นะครับปลวกใหญ่แล้วก็ ยังมีอีกสามหัวนะครับเดี๋ยวจะเคาะเคาะเคาะนะครับแล้วก็เอาไปเป็นส่วนผสมในการตกปลาครับ สูตรเด็ดเลยนะครับบอกเลยนะครับปลวกนี่ นะครับโอเคเดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมนะครับไปพร้อมๆกันนะครับหลังจากที่เอาปลวกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปตกให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
เป็นไงครับนะนะนั่นก็คือปลวกนะครับปลวกที่ผมได้ทำการหานะครับ แล้วก็เอามาเป็นส่วนผสมนะครับในการตกปลา ใช้คำว่าในหมายธรรมชาตินี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ ถ้าเกิดครั้งไหนที่มันไม่มีไส้เดือนบ้างนะครับ ไม่มีกุ้งบ้างก็ผมก็จะใช้ ปลวกนี่แหละนะครับ เพียงแค่ผสมกับเหยื่อที่เรา ทำการตกนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ได้ปลวกละนี่ เพิ่งล่อนเสร็จนะครับ นี่นะครับปลวกนะครับ นี่ อ่าอันนี้ก็เป็นเศษมันที่ผมจะมาอ่อยนะครับ จะมาผสมกับเหยื่อสักนิดนึงนะครับ พอเอากินแล้วก็จะอ่อยมันทั้งถุงเลยนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เช่นเคย อ่าเหยื่อตกปลานะครับ ใช้ เค เอ็น นะครับ ใช้ เค เอ็น ตัวนี้แค่ผสมนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้นะครับ เศษอ่าปวกนี่นะครับ ใจ ใจปวกนี่นะครับ ที่มีตัวอ่อนนะครับ แล้วก็ เค เอ็น เนี่ยนะครับ ผสมนะครับ แล้วก็ทำการตกนะครับ ตัวนี้จะเอาเป็นเหยื่อล่อนะครับ จะอ่อยมันนะครับ ทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้ได้ตัวนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ อย่าเพิ่งท้อกับการตกปลานะครับ ถ้าเกิดครั้งไหนที่มันไม่ได้ก็ควรที่จะไปซ้ำแล้วก็เปลี่ยนเทคนิคเอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ถามว่าเหยื่อขนาดนี้นะครับ ใช้ควรที่จะใช้ปลวกเยอะไหมนะครับ ควรที่จะใช้ปลวกเยอะไหมปลวกไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ เท่านี้พอนะครับ พอให้อ่ามันติดอยู่ในเหยื่อเหยื่อบ้างนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าอันดับแรกก็เดี๋ยวจะใส่ หัวอาหารไป เห็นไหมครับ ผมใช้ไม่เยอะ ที่เหลือนะครับ ปวก ใส่ลงไปเลยนะครับ ล่อนมาแล้ว มีติดเศษดินบ้างอะไรบ้างก็ตามนั้นครับ ใส่ลงไป ต่อไปน้ำ น้ำที่จะใช้ผสมก็เป็นน้ำที่ได้มาจากหมายนี่แหละนะครับ เขย่าให้มันเข้ากันก่อน แล้วก็ผสม ปวกนี่กลิ่นแรงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะครับ ขาวเหยื่อที่แรงๆนะครับ เจอปวกไปก็โหแรงกว่าอยู่แล้วครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ วันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน เพราะว่า ส่วนมาก จะเจอไอโดนะครับ ไอโดมันจะเข้ามากวน ที่อัดคลิปให้นานาได้รับชมกันนะครับ ที่ได้ตัวบ่อยๆ ก็คืออาศัยว่ามาบ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาทุกครั้งจะได้ทุกครั้งนะครับ บางวันมานั่งก็ไม่ไม่เข้าเลย ไม่เอาเลยนะครับ โอเค ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ ปวก โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสู่ขั้นตอนการอ่อยนะครับการอ่อยมีอ่อยอีกนะครับนะนะ เหมือนเดิมนะครับเอากลิ่น ใส่ เค เอ็น ไปหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะครับ ลองลองนำเอาไปทำดูนะครับ ลองเอาไปทำดู โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่อยนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งจะทำการตกนะครับต้องใจเย็นๆนะครับตกปลาใจเย็นๆเลยนะครับ โอเคนะครับ โดนแล้วครับนะนะ เฮ้ย นั่งจน จะบ่ายสามครับ กว่าจะมีตัวเข้ามา โอเค โอเคครับนะนะนี่ นะครับนั่งตั้งนานกว่าจะเข้าโอ้จนจะบ่ายสามแล้วครับ เอ่อ ส่วนผสมนะครับก็ปลวกนะครับอย่างที่ผมได้ทำให้ดูไปบน ต้นคลิปนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับกว่าจะเข้ามาให้ได้นะครับ ก็เกือบโลแล้วครับนี่ นี่ครับ ตกปลานิลครับ ใช้ส่วนผสมของปลวกครับ แล้วครับนะนะ วิ่งเลยครับ จับปุ๊บโดนวิ่งเลย เฮ้ย ได้มาอีกตัวแล้วครับสับปุ๊บวิ่งปี๊ดเลยครับ โอเคครับนี่นะนะได้แล้วเรียบร้อยครับ ลอยเหงือกละนะครับ ครึ่งโลนะครับโดยประมาณน่าจะโดยประมาณนะครับครึ่งโลนะครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับ ลุ้นต่อไปครับ โดนแล้วครับนะ เข้ามาอีกตัวแล้วครับ โอเคครับนะนะเมื่อกี้แต้มที่สองมาแต้มที่สามตามมาติดๆเลยครับ นี่ครับ นี่ ตัวกำลังสวยเลย นี่ครับ แต้มที่สามตามมาติดๆเลยนะครับก็ ผมชอบปลาที่โคกช้างนะครับเพราะว่า ดูสีมันครับสีมันเหมือนกับน้ำ <laughs> สีมันเข้มๆครับ พวกผักตบน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนเป็นน้ำน้ำรวมนะครับน้ำรวมจากทางทางทุกทิศทุกทางนะครับเข้ามาในในคลองโคกช้างแต่ตัวปลาเองก็ไม่เหม็นคาวนะครับ นี่ นะครับ สุดยอดเลยครับ เอาโดนครับ สู้เลยวิ่งเลย ได้มาอีกตัวแล้วครับ นี่ครับ สับปุ๊บไม่วิ่งไม่อะไรเลย <laughs> โอเคครับ ตัวที่สี่ก็มาครับ มาแล้วครับ ตัดปุ๊บวิ่งปื๊ดเดี๋ยวน็อกเลยคันแข็งครับไม่ได้เป็นคัน ที่ผมเอาไว้ใช้ตกสปิ๋วนะครับ เป็นแฮมมิงเวย์นะครับเอาไว้ตีสปิน นี่ครับแดงแป๊ดครับ ก็เกือบเกือบโลแล้วครับนี่ นี่นะครับ ผลงานของปวกนะครับนานาท่านใดนะครับที่อยากจะลองนำเอาไปทำดูนะครับก็ลองได้นะครับ นี่ปวกนะครับส่วนผสมของปวก ทีเด็ดเลยนะครับ ครับนานาได้เวลาที่จะต้องกลับแล้วนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็มากินเอาช่วงบ่ายนะครับมาเข้าเอาช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าหายห่างหายจากการตก จุดหมายหมายจุดเนี้ยนะครับหมายที่เคยมาตกเนี่ยนะครับหายไปนานเลยหลังจากที่เทศกาลสงกรานต์นะครับก็ไม่ได้มาตกเลยนะครับก็มาตกอีกทีคือวันหยุดหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ ยังพอมีตัวแล้วก็เข้ามาอยู่นะครับใครว่าปลาไม่มีนะครับปลามีนะครับแต่ก็ ถ้าหลายๆท่านอยากจะลองมาตกก็ลองหาปล่องที่ผมนะครับเฉาะดูนะครับแต่มันก็เป็นจุดที่ผมลงทุนในการอ่อยไว้แล้วนะครับก็ ไม่ไม่ค่อยอยากจะบอกแต่บอกสถานที่ไปตั้งแต่ที่คลิปแรกๆไปแล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปลานะครับปลาที่ได้ ในวันนี้นะครับได้ไปกี่ตัวนะครับตัวใหญ่ไหมเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ มาแล้วครับนะนะ นี่ นะครับ ปิดแมทกับ สูตร ปวกนะครับสูตรปวกสูตรเจ้าปวกนะครับ ก็ได้ปลานิลมาทั้งหมด สี่ตัวนะครับสี่ตัวตัวไซส์ เกือบเกือบโลแหละครับเจ็ดขีดแปดขีด นะครับนี่ นี่ครับ ถือว่าหมานเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับ เจ้าปวกครับสูตรเจ้าปวก ลองดูนะครับลองเอาเอาเจ้าปวกเนี่ยไปผสมกับ เหยื่อนะครับเหยื่อต่างๆได้เลยนะครับหมันหมาเลยนะครับนี่นะครับสี่ตัวนะครับตัวไซส์เกือบเกือบโลครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับนานะก็ได้ไปสี่แต้มนะครับสี่แต้มสี่ตัวนะครับตัวประมาณเกือบเกือบโลครับเจ็ดขีดประมาณนั้นช่วงนี้ตัวใหญ่ๆไม่มีนะครับ ก็มันห่างไปนานนะครับแต่ก็ปวกนี่ถือว่าเด็ดเลยนะครับถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับที่พิชิตปลาธรรมชาติปลานิลได้นะครับก็เด็ดเลยลองดูนะครับนานาท่านใดที่ อยากจะลองตกแล้วก็ลองใช้ดูก็ง่ายๆไปหาเซาะเซาะเซาะแล้วเคาะเคาะเคาะมานะครับเอาผสมไม่ต้องผสมเยอะนะครับไม่ต้องผสมจนมากมายนะครับออย่างเช่นถ้าตกสปิ๋วหรือหลิวเนี่ยนะครับหนึ่งถุงเนี่ยใส่สักใส่สัก นะครับประมาณนี้นะครับประมาณ สามช้อนนะครับสามช้อน สามช้อนรวมดินของเขานะครับจาวอ่อนๆของเขาด้วยประมาณสามช้อนนะครับแล้วก็ขยำไปเลยนะครับกินแรงครับกินแรงแล้วก็โอเคนะครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับน้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาต ลาทุกทุกท่านไปเพียงเท่านี้เพราะฝนมาแล้วนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับว่างๆเดี๋ยวจะเอาขนุนกับลำนะครับมาใส่กระสอบอ่อยไว้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่อยแล้วก็จะทิ้งเอาไว้ปล่อยเอาไว้นะครับ แล้วก็นานๆสักพักก็ค่อยมาตกอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวพูดแล้วมันเยินเยอะนะครับต้องขอตัวกลับก่อนแล้วนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับกดติดตามท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับน้ำบานออนไลน์นะครับก็ยังไงก็ขอความกรุณานะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะจะได้มีเทคนิคและก็สูตรดีๆในการตกปลามาแนะนำใช้คำว่าบอกต่อดีกว่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้น้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลาทุกๆท่านไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะทุกๆท่านครับเดี๋ยวจะต้องเก็บขยะนะครับพอดีมันมีคนมาลงแล้วก็ ไม่ได้เอาขยะเก็บกลับบ้านเข้าไปนะครับผมจะต้องเก็บขยะอีกโอเคครับบ๊ายบายครับ